18 กบข308
ปาล์มจะทำแบบไหน มันทำแบบไหนเวลาให้ลุงไปซื้อไฟ ลุงบอกมันว่าอะไร แล้วลุงบอกมันว่าอะไร
ผมว่า
เลี้ยว
จะตดเหม็น
อย่าหรือว่าเวลาลุงให้มันไปซื้อปลามันทำแบบไหนหรือว่าเอ๊ะ
จะซื้อไปก็ใจมันเหม็น
เวลามันให้ลุงเลี้ยวซ้าย เอ๊ะ
มันก็ให้เหลือเอ๊ะ
ลุงบอกว่า
ไม่เหลือหรอก
เลี้ยวรถอีกฝั่งนึงจะมาชนลุงอีก